อืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่
จริงไหมแม่ของพอแล้ว อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน
ต้มยำข่าไก่
เกิดสิบกว่าโมงสิบ สิบโมงกว่าแล้วเนาะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเนาะวะมามามาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ฮ้อนขนาดพ่อแม่พี่น้อง
สิบโมงยังสิบเอ็ดโมงยัง
สิบเอ็ดโมงยังล่ะ อืม เอาจานมาไหมเอาก็รู้ ลืมถ่ายตัว กวางให้พี่น้องเบิ่งลืม มานี่แหละ แต่น่าจะถ่ายพี่น้องเบิ่งกันมันมาอีกกลางเว้นก็บ่ย้านคนเลย
กวนเข้าไป
อืม
อันที่อันนี้กวนอยู่กับคน กวนอยู่กับคน คนก็อยู่กับกวาง โอ้ยมาพี่น้องกินข้าวนำกันมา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  ต้มยำข่าไก่ ขน้อยคือจากจะได้ก็ได้เฮ็ดตามสูตร สูตรเจ้าของ อ่ะคือเคยเห็นแมงวันบ่ แม่นมาตุ
แม่นวะจังแล้ว
โอ้โหพัดลมพี่ไรวะดิ
หึเปิดวะ
เปิดนะตี
อืม
มันฮ้อนก็ต้องเปิดด้วยเนาะ เธอสองโอเค
นี่ก็เปิดเปิดนี่
โน้นเอามันไล่กับอันนี้เฮา ไล่กับหนานี่
ลายอยู่ไส
แล้วมันติงไปแบบเขามาพอดีได้นะ
นี่คือเก่ามันนะ
บ่ได้เบิ่งคือ
เหมือนเขาตึกป่า <laughs> ตึกป่าอยู่เขื่อน
ก็ได้ก็จังเบิ่ง โอ้ย มีหมักแข้งนะได้หมักแข้งมากก็ได้จะแกงนั่นนี่ ต้มจืดต้มแกง แกงส้ม ต้มยำ บ่มีบักเด่นล่ะบ่บักเด่นมันจะเป็นเนาะ
อืม
ถ้ามันเป็นเนี่ย บ่บักเด่นนะคักไปเถอะหน่วยยาวๆนะ เห็นป่ะ
อืม
เฮาซื้อมากินอยู่ตลาดมาดินนะเฮาเอาในมันบาน เขาอยากได้แนวมา
กินไปมันก็เกิดเอง
ปลูกง่าย เด่นนี่ หากมันนานได้กินกันเอาเบี้ยเอาต้นก็เจ้ากาได้เอามันได้กินไว้
อืม
มันนานได้กินได้ปานนี้ฮะก็เป็นหมาก มันก็เป็นหมากดิบอยู่เพื่อนสุก เขาซื้อมาสี่ห้าดอลผู้ได้กล่องหนึ่งนะ แกงสมัครสกวด ต้มสม
โอ้ยหมดสะกวดกันหลายบ่แม่นง่ายพ่อแม่พี่น้อง
ต้มต้มสมกิน
แม่นมันเป็น
ต้มสปากระแสะปะเจ้า ถ้วยอันนี้ไปใช้ใบหนึ่ง
หมู
มันแตกว่ะ มีสองใบคู่กัน แกงจืดแกง นั่นกิน
อีกที่หน้าที่ในก็ได้กินตำถั่วแหละเนาะ
เดี๋ยวแต่เพิ่น
กำลังเป็นข้าวแบะ เป็นมากแล้วยังน้อยอยู่
ตุกเขียวเป็นก่อนตุกขาว
อืม
แต่จริงได้ปลูกกัน ได้เดียกันนะ
อืม
ตัวนี้ได้ปลูกก่อนปลูกน้ำลัง ตุกเขียวแล้วปลูกน้ำดัง กับตัวแดง
โอ้ยเย็นเย็นลมมาแล้ว ตกให้คะแนนเลยก็
เธอผ้าต่ำด้วยล่ะ
อืม
เขาเจ้ารถมาขายวะ
แม่นดิก็มาตะวันเนี่ยคนนะ เห็นจอดอยู่ ว้าวรถมาทางไหนวะ
ผัวอีนี่มันขับรถรถ รถพ่วงรถอันน่ะ
ก็บ่เห็นไปการเลยว่ามัน
ผัวมันบ่ได้เฮ็ดงานมันเฮ็ดโครถทัวร์กันยังวะ มันบ่ได้ขับ ไปเฮ็ดงานนะฮะ ผัวมันแต่ก่อนก็เฮ็ดไทซื่อนั่นล่ะเราเห็นอยู่ รถเก่าย้ายบ่อนเด้เนาะ
โอ้ฮ้อน
ฮ้อนน้ำหมากอันนี้
อืม
เพิ่นยังผมปรุงใหม่ๆไป เอ้าเฮาคือบ่ได้สบาย
น่ะสบายสบายแล้วมานำหลังก็ต้องสบายนำหลังก่อน
ขอโทษพี่น้อง
<laughs>
สบายดีพี่น้องขอโทษบ่ได้กินข้าวบ่ได้ฮ้อนพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน ขอโทษได้หลาย คันว่าก็ว่ามันสิบเอ็ดโมงแล้วก็มันกลายเช้าแล้ว มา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 แซ่บๆนำกัน อืมลงคักลงแหน่เออจ้ะ
อืม มาเด้อพี่น้องทางนิวยอร์ก
ขอโทษได้หลาย
มากินข้าวน้ำตาลน้ำยาย
ลูกๆหลานๆขอโทษเด้อหมู่คู่
อืม
เอฟ ซี ขน้อยเมาอยากเลย
<laughs>
<laughs> กินก่อน
มันเตรียมสู้งานพ่อแม่พี่น้องไปไปกลาไปงานครับ
โอ้เฮาบ่ได้ไป เฮาบ่ได้ไปเฮาอยู่หยัง พักผ่อนแต่ว่าไปสิเมื่อยเด้ พักหลายพวกเอาพักดน สิเมื่อยอยู่ เมื่อยก็ว่าบ่ได้พี่น้องอยากพัก พักผ่อน
มันก็ต้องพักผ่อนเลยเฮ็ดหลายก็เมื่อย พักร่างกาย
เฮ็ดเวียกบ่ได้พักจักเทื่อก็พักจักก่อน
เฮ็ดเบิดปีเบิดชาติ ตลอดแรงตลอดทน สู้ทนทุกอย่าง
เอาน้ำมากะ
ว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ทำงานคือกัน
เอาคนทำงานมันก็เบิดทุกคนนั่นแหละ คนทำงานนี่บ่แม่นมีแต่ผู้เดียวเบิดทุกคนทรมาน แบบเมื่อยเมื่อยก็บ่ได้อยู่
กินข้าวกันแล่นนำเวลา จะทำงานก็ คนทำงานเพิ่นก็ฮู้ดีดอก
มักพริกขึ้นบ่ขึ้น ข้าวโพดผ้าก็กำลังแตกเนาะ เอาขาอันมาต้มยำ แต่เปียงแต่เปียงได้ก็เมื่อย แต่คืนนี้แล้วบ่อยากต้ม ชุดน้ำ
อืม เอาบ่ตกมืดมาอยู่ฝนครับ โยนให้ลงเนี่ยนู้นจากสองสามก้อนเพราะมันเย็น
มันจะมันยังมาขัดเนาะ จะมาบ่
อืม
ตัวก็บ่หอยหอยสิบนาที
เห็นฝนตกหลายมันก็เย็นในอากาศ โอ้ทอดปลานะ แคปปิ้ง
บ่อยากดอกไปละ มาแค่เฮาจงไว้นะหั่นเขาเจ้ากินดิบได้มาแข่งมากก็ได้มาแกงยำนี่สิจ้ะต้มยำก็น่าคือจะก็หลายดอนอยู่เด้เจ็ดดอนคือว่าใบชิปเอาหา
ว่า
หกดอนป่าส่วนมาสองดอนสองดอนเกิดสามดอน
ไปวิเคชั่นมา มาแรงวันหยังแต่วันเสาร์เนาะค่ำแล้วเนาะ
เฮาอิงตามลูกเฮาลูกเฮาบ่มีเวลา ไปละมื้อสองมื้อก็ย่านะ
พักพอได้มีกระพักแปลงเฮียนแปลงซานนำ
อีหลานบ่มีเวลามันบ่ทันได้พุ่นน่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดพุ่นเฮาก็ได้พักอยู่ดึกยังได้พักอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดก็ได้พักอยู่ยังอยู่อยู่ฮะ
อืม
ยี่สิบเอ็ดลูกเฮาก็ได้พักเฮาก็ได้ไปพักคือกันมันบ่ตรงเวลากันนี่ล่ะนี่ไปได้สามวันสิไปอีกอาทิตย์หนึ่งอีก
บ่ได้ไปเล่นนำโครงการเนาะ
อีหลาบ่มีเวลาหยังวะมันพักได้อาทิตย์เดียวกับวันที่ยี่สิบเอ็ดเฮาก็ได้พักอีกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
มันหยังตกวะ
บ่
ก็บ่กิน
ตักมาใช่มันเย็นกินข้าวเช้าจนเที่ยงพี่น้องกันอยู่บ้านกันอยู่เรือนน่ะอันไปการเนี่ยโอ้มันสามเทื่อแล้วบ่เนี่ย
อยู่เรือนบ่ค่อยได้กินดอกพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ไปก็ลืมไป
ไปการสามเทื่อแล้วบ่
อืม
เอาบ่
พอแล้ว
พอจังได๋บ่ทันอิ่ม
ลืมกระเป๋าอยู่
ผักบัวระพาได้พี่น้องนี่นะหีดๆอยู่เนี่ยเอาไปเอาแกงอีกก่อนเด้อ
แตงกำลังเป็นพ่อแม่พี่น้องมันเป็นสิกินบ่ไหวอยู่อืม กวางกินมันมามันจะเข้ากินผักในสวนนั่นล่ะแต่มันเข้ากินบ่ได้ขน้อยเน่งเสือกเลยแต่เฮ็ดหัวหัวมีอยู่แต่มันดองเข้าได้พ่อแม่พี่น้องทีหนึ่งเสือกมันบ่กล้าเข้ามามันย้านได้ถ้าไปปลูกถ้าปลูกหญ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไปซื้อด้ายมาเอาด้ายขาวมาซักลักกันเน่งอ้อมมันเข้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเข้าล็อกแม่นแต่ละคน
ล็อกไว้ทำอะไรเบิ่งเอ้าอีกส่วนละสอง
อืมเอาเข้ามาให้จังว่าไปมาล็อกนั้นก่อน
มามามา บ่อยากล็อกนะ
มันแซ่บก็เลยกินหลายหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
ไม่แซ่บเลยแกงตัวเองต้มยำเนี่ยมันแซ่บอยู่แล้วยังดอกกินข้าวเจ้ามันเป็นหยังดอกมันกินข้าวเหนียวมันไม่ได้กินหลาย
ยาวหลายเด้อ
อืมได้กับเพื่อนเฮานี่เด้อืมกินข้าวเจ้ากินได้ก็ได้ดอกมันเป็นหยังกินข้าวเหนียวดอกเป้าเขาได้พี่น้องไปเอาของกินอีกต้มยำนะมันคือว่าแซ่บนะอร่อยในปากก็ได้ว่ากินข้าวติดมือ
อืมจิกจันห้องห้องกับบ่หลายดอกเนาะ
เบิดยามมาเลย
พอได้เป็นเสื้อ
เบิดยามมาเลยที่บอก
มันงามเนี่ย
แม่นบ่บ่มีเพชรกินหยังบ่ได้เนาะจะเป็นหยังจักจันก็ได้ขน้อยเคยเก็บได้จักจันนะ
อืม
เทนเนสซีหลายบ้านหมู่พุ่นหลายจักจันบ่แม่นจักจันของแม่อีเนาะ
อืม
ป้าละว่ายามมันมีก็มีพอดเวนหั่นนะจักจันนั่นนะ
สิบปีบ่มีสิมีเทื่อหนึ่งบ่
หลายอีหลีไดเขาจะว่าอยู่พอดเวนหลาย
แต่ละรัฐบ่คือกันเนาะ
ได้ได้มันนี่เสื้อตาว่าอันก็
รัฐเฮากับ
มีบ่บ่
ต้นไม้ก็หลายอยู่มันบ่มีมันบ่ออกแบบนั้น
ออกใหม่ๆเนาะเป็นตัวนาง
อืม
เขาเห็นอยู่มันเป็นตัวนาง
เห็นมันเป็นบ่หลาย
อยู่นี่มีแมงขนูนพี่น้อง เดินบ้านขน้อยมีแมงขนูน
หลายแต่ได้ปีนี้คือสิหลายขนาดเบิ่งในเดือนบานมีแต่ควายมันพ่อแม่พี่น้อง
บางบางบ้านก็บ่มีบ้านขน้อยนี่มี บางบ้านบ่บ่มีแมงขนูน เกิดสิฮอดยามเก็บล่ะพี่น้อง จักหน่อยใบไม้แก่น้อยหนึ่งเนาะ
อืม เดือนเจ็ดค่อยไปหน่อยหนึ่งเนาะ
บางคนเขาเจ้าก็บ่กินแต่ขน้อยกิน
อืม
เพราะบ้านเขาบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยา บ้านคนอื่นเขาน้อยก็บ่ไปเก็บ เรื่องเขาใส่อัน บ้านยา บ้านขน้อยนี่ บ่ได้ใส่บ้านใส่ยาหยัง กินได้สบาย
โอ้ฮ้อน เปิดพัดลมแอร์ยังตายอยู่พ่อแม่พี่น้องอยู่นอกแอร์คันโทนะ วันจันทร์บอกเขามาแปลงให้
มันจะนั่นแต่นะ มันก็มาไว้ฮะเงินเขาอีหลาแล้วเฮ้ยมันใช้ ขาดมัน บ่แม่นขาดเฮา ใช้ของลูกเฮาพุ่นละ เงินสดเขาก็บ่เอาพี่น้องเขาบ่เอาเงินสด ต้องได้ใช้ขาด
เอาเงินสดเขาก็บ่เอาเขาต้องใช้คาร์ด <coughs>
จังแม่นนั่นให้ลูกสาวเพิ่นจ่ายบัดนี้เอาเงินใส่ให้ลูกสาวลูกสาวจ่าย เขาโดยบ่ได้เอาวิอันนั้นเครดิตคาร์ดเพิ่นมีก็ใส่ของเพิ่น เอาเงินใส่เงินสดใส่ให้เพิ่น เขาโดยบ่อยากเอายุ่งยาก เครดิตคาร์ดก็ได้
เอาเทื่อหนึ่ง จ่าย ท่อเก่าจ่ายเสร็จเขาเฮ็ดมาบอกนะ
บ่แม่น
ราคาท่อเก่า
จ่ายหลายกว่าเก่า
อืม เขาจ่ายขี้ดอกให้เขาซื่อๆเห็นมาเท่าใดเขาเอาเท่าใดจ่ายเขาออฟรถนั่นน่ะ เห็นเขาไปจ่ายประจำเดือน <laughs> จ่ายบ่เบิดจักเทื่อ <laughs> ก็น้อยจนทิ่มหน่อยเนาะ เศร้าเอา
บ่ฮู้ใช้
อืม
บอกง่ายๆ
กินหูไส้คือเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่
มาใหม่บ่ฮู้ใช้หยัง
เอาไปจ่ายตามที่เขาเฮ็ดมาบอกอะเมื่อไหร่มันก็ จ่ายขี้ดอกของเขาซื่อๆแหล้ว
ขอโทษพี่น้อง กัดขาไก่
โอ้ยลมห่วยๆเลยพ่อแม่พี่น้อง บัดฮ้อนบัดเย็น
ก็ใส่ขาดลูกสาวเนี่ยลูกสาวหลายเครดิต เพิ่นบ่ทันมีเครดิต ก็จำแบบคือกันนั่นแหละแบ่งเพิ่นก็แบ่งแม่แต่อันเดียวกัน
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวจะได้ใส่ของเพิ่น
อืมเราบอกข้าวอื่นมา จิ้มมาพอละ
บางคนก็บ่กินขี้ปากเมียมีบางคน นี่บ่ได้ซื้อกัน
ข้าวเอา
ป้า
อย่ามากินอีกยังเสร็จ
กินอีกวะ
พออิ่มละ
เอากินได้แม่
อิ่มแล้ว กูไม่กินกินบ่ได้เลยเลือดหวานขึ้นโอ้ย
ยังอยู่เฮือน
ไม่อยู่เรือนเดี๋ยวมันขึ้นก็อยู่ยากเลย
อืม มันบ่เป็นหยังกินโลด ซักยาก็ซัก
อิ่มแล้ว โอ้ยกินนั้น น้ำมังนาวมันจะสีแปลกๆเลยคือดุงเวาเนี่ย มันจะคือมิงมังมิงมังคือนักกระตนกระตัว
ว่า
บ่ถือบ่ได้จังได
ต้องมาลองมันก่อน
แต่ว่าก็คือสิดีอยู่มันพอมันมีรสขม
เฮาก็เองคือกันได้พ่อเฒ่า ป้าไปกินจนบัดอยากมันลงไว้แล้วเขาจะเอา อยากกินอีก
โอ้ยเย็นเทวดาเอ้ย มาเนี่ยจังเล็กจังน้อยพอเย็นชุ่มเย็น
อยู่นอกเย็นไหน
เอาไว้กินนอกจอเสีย <laughs> เศร้าแล้วบ่
เอาเบิ่งดู
อ่าพอแล้วไปกินนอกจอ สวิตแล้ว
โอเคพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องบางเทื่อก็กินที่ชั่ว <laughs> โศกมันดำด้วยพี่น้อง